ทอดกฐินครั้งนี้นั้น ก็มีวัตถุประสงค์ไว้เป็นวัตถุประสงค์หลักก็คือการ ที่จะสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มันสำเร็จไปตามวัตถุประสงค์ ตอนนี้พระราชทานกุศลคามเสมานั้นได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอแต่เวลาที่เราจะได้ประกอบพิธีพระราชทานกุศลคามสีมา ก็ได้เหตุที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ เรื่องของอุโบสถนั้น ใช้งานได้แล้วแต่ว่ายังไม่เรียบร้อย ก็จึงได้ไปแจ้ง เรื่องราวเหล่านี้ให้กับทางเจ้าภาพได้ทราบ ไม่ว่าจะเป็น โยมพ่อสมหมาย โยมแม่บุญชูบรรจุพุทธา และพร้อมคณะของคุณโยมสุนันท์ทัวทันคง ทุกคนทุกท่านที่มาวันนี้ ท่านอยู่ไกลแต่ด้วยใจศรัทธา ที่มานี้มาด้วยความศรัทธาต่อคุณพระรัตนตรัย ได้ติดต่อประสานงาน เรื่องของการทำบุญมาเบื้องต้น อยากจะมาร่วมสมทบทุนฝากบุญให้กับวัดบ้านซาดนี้ ด้วยการถวายปัจจัย เพื่อมาสร้างโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จ ตามวัตถุประสงค์ท่านแจ้งไว้เบื้องต้นประมาณ 500,000 แต่ว่าวันนี้ท่านมาเพิ่มยอด ต่อบุญอีกเป็นเกือบ 200,000 ก็ตกไป 650,000 กว่าๆอันนี้ยอดท่านแจ้งมาไว้แค่ 500,000 นะ แต่ว่าด้วยความที่ท่านเห็นงานแล้วคิดว่าคงจะต้องใช้ปัจจัยในการทำอีก จำนวนมากก็เลยได้นำปัจจัยของท่านนั้นมาร่วม ทำบุญครั้งนี้อีกเป็นจำนวนเงินเพิ่มอีก 150,000 กว่าบาท เพื่อจะได้ให้โบสถ์หลังนี้สำเร็จไปตามวัตถุประสงค์ จะได้ทำพิธีการผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิตตามที่เราได้คุยกันเอาไว้ ก็ขอถือโอกาสนี้ในที่ประชุมฝาก บุญให้กับคณะสายบุญจากโยมที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรี และก็คุณโยมที่อยู่บ้าน กล้วยโดยคุณพ่อสมหมาย ได้สร้างเมื่อปี 2570 ใช่ไหม 70 เนี่ย 2570 ถ้ามีความพร้อมก็จะฝังเสมาปีนั้น 70 ปลายปี 70 ต้นปี 71 นะ เป็นปีที่ฝังเสมาแต่อาตมายังประสานงานอยู่ว่าจะเป็นอย่างไร โมทนาบุญครับ ก็เลยต้อง ได้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเบื้องต้นนะโยมนะ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีบุญ การบุพเพสีมาจริงก็จะฝากให้โยมได้มาร่วมงานบุญนี้สักวัน ปี 2570 กับ 71 ต้นปี ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็จะทำให้มันเสร็จตามวัตถุประสงค์ที่อาตมาคิดไว้ ก็ใช้เวลามาหลายปีสร้างมาประมาณ10 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าที่เหตุผลยังไม่เสร็จคือปัจจัยเราไม่พอ ฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องอาศัยปัจจัยของญาติโยมรอบนี้น่าจะสำเร็จเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ จะทำให้เสร็จ แล้วก็จะได้ทำเรื่อง วางแผนการจัดงานบุญสีมา ก็ฝากงานเอาไว้ตรงนี้จากทุกท่านที่มาวันนี้ได้รับทราบเป็นเบื้องต้นนะ ซึ่งงาน การทอดกฐินครั้งนี้ก็จะรวมปัจจัยทั้งหมดนี้เอาไปทำอุโบสถให้เสร็จ ตามที่เราคุยเอาไว้กับโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินทั้งสองท่าน ฉะนั้นวันนี้ คณะสายบุญจากกาญจนบุรี คณะสายบุญจากโคราช คณะสายบุญจากกรุงเทพ
ปากช่องด้วย
หรือคณะสายบุญจากปากช่อง และคณะสายบุญจากชาวบ้านซาดของเราทุกท่านทุกคน
บ้านอ้อ
แล้วก็ถือให้เราได้ทราบว่าวันนี้เราได้ทำบุญใหญ่ และได้ร่วมบุญใหญ่กับทางวัดบ้านซาดเพื่อทอดถวายกฐินประจำปี 2568 ปี 69 ปี 70 นั้นเราจะเริ่มงานพระพุทธสีมาตามที่คุยกับทางคณะสงฆ์อำเภอโนนไทยไว้ว่า คณะสงฆ์อำเภอโนนไทยจะมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานสุภสีมาปีละ2 วัด พอดีตอนนี้ปี 69 70 นั้นมีวัดจองไปที่เรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถจะไปทำงานนั้นได้ ต้องทำไปตามคิวก็เลยจัดเอาไว้ว่าปี 70 กับปี 71 ก็คิดว่าเราพอเวลาในการเตรียมงานก็น่าจะสำเร็จตามที่วางไว้ ฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้ รวบรวมจตุปัจจัยของเจ้าภาพญาติโยมทุกคนทุกท่านในครั้งนี้ เอาไปทำสร้างอุโบสถให้เสร็จตามที่เราวางไว้และเตรียมงานพระสีมา ฉะนั้นปัจจัยของญาติโยมทุกท่านทุกคนวันนี้ก็จะเป็นแต่เพียง เป็นเงินกองกลางสงฆ์เพื่อใช้ ในกิจการงานสร้างโบสถ์ส่วนปัจจัยที่โยมถวายพระสงฆ์วันนี้ก็เป็นส่วนที่โยมถวายที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นส่วนปัจจัยถวายพระสงฆ์ นอกเหนือนั้นก็จะไปทำการก่อสร้ โบสถ์ให้เสร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ฉะนั้นการทำบุญตอนนี้ ก็ถือว่าเป็น มติใหม่ของคณะสงฆ์ที่ได้วางเอาไว้ให้ทุกวัดได้ ทำบุญแล้วก็ได้แจ้งยอดปัจจัยทั้งหลายนี้ให้กับทางสำนักพุทธได้ทราบ ท่านใดต้องการอยากจะรับใบอนุโมทนาบัตร มีสองกรณี กรณีแรกก็คือสามารถสแกน QR code ของวัด แล้วก็ไปรับใบอนุโมทนาบัตรที่สรรพากรได้เลย แต่สำหรับที่สองคือถ้าเราต้องการใบอนุโมทนาบัตรของวัด ถ้าเป็นเงินกฐินหรือผ้าป่าที่เป็นเงินสดนั้น จะต้องให้ทางวัดนั้น นำปัจจัยนี้เข้าบัญชีธนาคารแล้วก็ไปคีย์ที่สรรพากรจากอำเภอที่เราได้ดูแล เอาชื่อเจ้าภาพที่มีความประสงค์อยากได้ใบอนุโมทนาบัตรนั้น เอาคีย์ชื่อแล้วก็ เลข ผู้เสียภาษีอากรนั้นลงไปในสรรพากร
เลขที่บัตรประชาชน
และเราก็จะไปรับใบอนุโมทนาบัตรที่สรรพากรได้เลยไม่ต้องมาเอาที่วัดมีสองกรณีตอนนี้ทางคณะสงฆ์ได้ทำใหม่ ท่านถ้าอยากจะได้ใบอนุโมทนาบัตรโยมรีบแจ้งเมื่อกี้นี้มีโยมเจ้าภาพแจ้งมาแล้ว ของคณะคุณโยมพ่อสมหมายแจ้งมาแล้วเมื่อกี้นี้6ท่าน แต่ว่าโยมคุณโยมสุนันท์หรือคณะพร้อมอยากต้องการใบอนุโมทนาบัตรก็แจ้งมาที่ทางอาตมาได้เราก็จะได้ นำชื่อของท่านนี้เข้าสู่ระบบของสรรพากร เพื่อนำไปให้ท่านได้ไปรับใบอนุโมทนาบัตรจากที่บ้านท่านได้ไม่ต้องมารับที่นี่ หรือ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปถึงปี 2569 ปีใหม่คือเดือนมกราคมจะเริ่มใช้ใบอนุโมทนาบัตรตอนนี้ยังสามารถใช้ใบอนุโมทนาบัตรได้ถึงปี 68 สิ้นปีนี้แล้วก็ใช้ได้อยู่แต่ปีหน้าก็จะมีใบอนุโมทนาบัตร ทุกอย่างก็จะผ่านระบบของการ เข้าสู่ระบบสรรพากรทั้งหมดเลย ฉะนั้นก็เป็นการให้เรา ได้ทำบุญแบบด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ต้องคิดว่าปัจจัยที่เราทำวันนี้จะไปตกอยู่กับใครจะตกอยู่ที่ไหนอันนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าวัดเรากำลังสร้างกำลังทำ ไม่ต้องกลัวว่างานที่ทำมาทุกอย่างนั้นก็มาจากญาติโยมที่ช่วยกันบริจาคมา เราก็พยายามทำให้มันเกิดความ สมบูรณ์เรียบร้อยตามที่เจตนาของเจ้าภาพ ปัจจัยทุกท่านที่นำมาวันนี้ก็จะนำไปสู่การก่อสร้างโบสถ์ให้เสร็จตามเจตนาของเจ้าภาพ เมื่อโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแจ้งให้โยมได้ทราบงานพระศรีมาก็จะแจ้งให้ทราบทุกท่าน ตามที่ได้ บอกเอาไว้ฉะนั้นวันนี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านทุกสาย โดยการนำของคุณโยมพ่อสมหมายแม่บุญชูบรรจงพุทธาพร้อมบุตรธิดาและญาติพี่น้องทุกคนทุกท่าน ที่มาวันนี้สายบุญบ้านกล้วย และก็คณะคุณโยมคณะโยมจากกาญจนบุรีมีคุณโยมพาธิดารังสีวัฒน์คุณโยมสุนันท์บัวพันพงศ์คุณโยมพงเพชรบัวพันพงศ์ผู้ใหญ่จำรูน บัวพันพงศ์คุณบุตรดีคุณบุญดีเหลืองประเสริฐคุณดารุณี ประสบทรัพย์ คุณเรียมอรุณสิริและคุณสุภาพร คุณเอ็มคุณพยอมผิวอ่อนคุณพรทิพย์คุณ จันเรืองคุณนุชบางทองคุณบรรวิมล บุตรวงศ์คุณปราณีคุณปราณีต ลิ้มไพบูลย์ คุณปราณีตลิ้มไพบูลย์คณะของ โยมจังหวัดกาญจนบุรีและก็มีคณะของ สายของ รามอินทราและคณะของคณะ จากกรุงเทพหลายท่านอาตมาประกาศไม่หมดนะขออภัยด้วยนะคณะของท่าน ตำรวจคณะเมื่อกี้นี้ก็ประกาศไม่หมดฉะนั้นก็ขอถือโอกาสในนามตัวแทนของชาวบ้านซาก บ้านกระเสียวบ้านกำปังบ้านกล้วยพุทราบ้าน หลายๆบ้านที่อยู่ชุมชนนี้ทุกท่านวันนี้มาทำบุญทอดกฐินวันนี้ทางวัดบ้านซากมีความซาบซึ้งในคุณงามความดีของทุกท่านที่ตั้งใจทำบุญวันนี้ไม่มีสิ่งใด โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านของท่านอบต.ทาง คณะกรรมการวัดปยาวัชกรและปู่ย่าตายายชาวบ้านซาก มีแต่ความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีกับคณะเจ้าภาพทุกท่านที่ได้เสียสละกำลังทรัพย์ปัจจัยของท่านจำนวนมากมาย ที่ได้นำมาถวายให้เป็นกองบุญแก่วัดบ้านซากวันนี้ความยาก จะสอนให้คนเราได้มีความเข้มแข็ง ความดีจะสอนให้เราทุกคนนั้นรู้จักคุณค่า กาลเวลาที่เรามีอยู่นี้จะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำลงไปนั้นจะนำมาซึ่งประโยชน์ ทั้งปัจจุบันและอนาคตฉะนั้นบุญกุศลที่ทำวันนี้ เจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่ได้ตั้งใจได้ทำวันนี้ก็ขอถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนหมู่สงฆ์ทุกรูปอนุโมทนาบุญขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสมงคลสมัยงานทอดกฐินวัดบ้านซากวันนี้ขอน้อมนำคุณงามความดีบุญกุศล ที่เราทุกคนได้ตั้งใจกระทำด้วยความอันบริสุทธิ์และเปี่ยมล้นด้วยความศรัทธา นำมาซึ่งความสุขและความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสัมภโรคะทั้งหลายทั้งปวง ท่านจะอยู่ณที่ใดท่านจะไปณที่ใดท่านจะทำธุรกิจอันใด ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และคุณความดีที่เราได้ทำวันนี้บันดาลประทานพร ให้เจ้าภาพทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดการงานใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยคุณงามความดีแล้วไซ ขอความ กุศลคุณความดีเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและบังเกิดมี แก่ท่านเจ้าภาพจงด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านได้น้อมจิต ตั้งใจ น้อมนึกถึงบุคคลที่เรารักคือบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เพื่อจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้กับท่านเหล่านั้นได้มาอนุโมทนา ในกองบุญที่เราทำวันนี้นึกถึงท่าน ว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อเรา ทำบุญใหญ่เราจะอุทิศให้ท่านผู้ที่เป็นบิดามารดาบุคคลแรกบุคคลต่อไปก็ปู่ย่าตายายขอทุกท่านตั้งจิตให้เป็นกุศล เบื้องต้นก่อนจะหยาดน้ำโยมตั้งใจว่าตามอิทังโน
อิทังโน
ญาตินางโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอส่วนบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
และเทวดาอารักษ์
และเทวดาอารักษ์
ที่ปกปักคุ้มครอง
ที่ปกปักคุ้มครอง
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาร่วมอนุโมทนา
จงมาร่วมอนุโมทนา
ในส่วนบุญ
ในส่วนบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้วในวันนี้
ได้กระทำแล้วในวันนี้
หากท่านได้รับความทุกข์
หากท่านได้รับความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ถ้าท่านมีความสุขแล้ว
ถ้าท่านมีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยกันทุกท่าน
ด้วยกันทุกท่าน
ทุกคนทุกคนเถิ
ทุกคนทุกตนเถิด
ด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรน ตุสังฆปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจันตุสัพพ
วิวัชชันตุสัพ พะโร
โร
โค
โค
วินัส
วินัส
สตุมาเต ภ
ภ
วัต
วัน
วันต
ต
รายโย สุขี ติ กา
โย
ยุโก ภวะอภิวาทนาสิ
เร
ริ สนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภารัง
เลตตันติ
เตสะปัญญาวาตัญโย วิธรรมัจจรากาเร นะติตังอริเยโส จุโปเตสุตาติสุเวปสันนมนาตาสเวปุระโห ติตาขินาโห นาเตปิปุญญาสปะกิโน
สัพพะ กิโน ตัสมา
ต
ตุเต
เต หังปฏิวัต
จิ
จิตโต
โต
ยานตตินังมหาปรังปุญญานิปรโลกัสเมงปฏิตังโห
โห
ติปานินันติ
อายุวัต
ตะโก
โก
ตน
ธน วั
วัต
ตโก
โก
สิริวัตโกยสวัตโกภโล ตโก วันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาโสขโลกมยา ทาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุ วันโนจะโภคังมุตติชยสวาสตวาสา จะอาโยจะเทวเสภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นะสัทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ วตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส เทภ วันตุเต
สาธุ ทุกท่านกราบพระพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะ อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
พอดีมีเหรียญของวัดบ้านซาดที่ทำไว้ช่วงวางศิลาฤกษ์โบสถ์ โยม ต้องการก็มารับได้นะโยมท่านละหนึ่งองค์ แต่ว่า นี่เป็นของ เราทำและเป็นของโบสถ์ วัดบ้านซาดไม่มีใครเหมือนเพราะเป็นรูประฆัง เป็นโบสถ์ทรงระฆัง ระฆังคว่ำโยม ผ่านการปลุกเสกมาแล้วโยมต้องการก็มารับเลยนะ ส่วนโยมต้องการก็มารับ ท่านละหนึ่งองค์นะโยมนะ รับ
อ่ะ
เติมไม่พอ
เชิญเลยครับท่านใดอยากจะรับเหรียญครับโอ้เยอะแยะเลยเอาพ่อไปเลยแม่ ไปเลยไม่มีนะที่ประเทศไทยนี่ไม่มีแบบนี้ <laughs> เชิญรับเหรียญครับที่เหรียญครับเชิญเลยครับใครอยากรับ มีแค่นี้มีแค่นี้ อนุโมทนาบุญนะครับกับ พี่น้องชาวบุญทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาทำบุญในวันนี้นะครับ เพราะคุณหนาฝาข้างเยอะแยะเลยมาจากสารทิศเลยนะครับแล้วก็ หากอันใดสิ่งไหนนะครับขาดตกบกพร่องนะครับกับผมในนามของตัวแทนพี่ น้องนะครับในนามของท่านผู้ใหญ่สุรมีโพสันเทียท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านท่านสบทช้างโพสันเทียแล้วก็พี่น้องชาวบ้านซ่าก็ขอกราบประทานอภัยมากๆวันนี้ถ้าอันไหนขาดตกบกพร่องแต่อันไหนที่เกิดประโยชน์ดูแล้วฟังแล้วสะดวกสบายและมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจก็ขอผลบุญเหล่านั้นนะครับไหลย้อนสะท้อนให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญนะครับในชีวิตหน้าที่การงานสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับที่ มีความสุขนะครับตัวเองและครอบครัวด้วยนะฮะทีนี้ก็ โรงทานเรายังมีอยู่เนาะโรงทานยังมีอยู่ดูแลตัวเองได้แล้วทีนี้ก็ทางแม่ครัวพี่น้องของเราก็ จะเตรียมนะครับข้าวปลาอาหารเป็นโรงทานของวัดนี่ก็จะมีอยู่ตลอดมารับได้เลยนะครับมารับได้เลย โอ้สวัสดีครับ พี่น้องทางบ้านขอนไผ่มาหลายบอกโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับมาหลายมาหลายโอ้มาดูสามท่านอยู่ โอ้ โอ้อาสาธุสาธุสาธุ ครับ พี่น้องจากบ้านดอนไผ่อำเภอแก้งสนามนางนะครับขอมาทราบกว่าคนมา20กว่าคนมาหลายเป็นญาติธรรมของทางบ้านซ่านะครับมีบุญที่นู่นก็ต้องไปมีบุญที่นี่บุญก็มาสลับสับเปลี่ยนเวียนกันไปแลกบุญนะ รับประทานอาหารกันก่อนทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ นะครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลในส่วนของปัจจัยที่พี่น้องมาทำบุญนะครับจะได้นั่งนอกเนาะ ก็พากันพักก่อนนะครับตรงไหนอะไรยังไงดูสถานที่แล้วก็พี่น้องทางบ้านซ่าโดยเฉพาะในผู้ชายก็อยู่ช่วย ดูแลความเรียบร้อยหลังเสร็จกิจกรรมนี้ด้วยเด้ออย่าลอยอย่าลอย <laughs> ทานข้าวกันก่อนนะทานข้าวกันก่อน พ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดกาญจนบุรีจะไปเที่ยวไหนต่อหรือเปล่าครับเนี่ยไปไหว้ย่าโมยังแม่ไปไหว้ยัง โอ้ไหว้แล้วเหรอโอ้ นะครับมีที่ไหนเที่ยวต่อโอ้เยอะอยู่นะเยอะอยู่ โอ้ทำไมคนเดียวหลายองค์แล้ว นะครับอันนี้เป็น ทำมาตั้งแต่